นี่ครับ แปลงอ้อย ระเบิดดินดานก่อนปลูกครับ ตอนนี้ก็2 เมตรกว่าละ อันนี้ลงห่างประมาณ120นะครับเนี่ย ยัดแค่ลำครึ่ง นี่ครับ แต่ ช่วงนี้ฝนดีหน่อยครับ น้ำท่วม ปีนี้กะว่า ได้ละเกือบ20 ตันนะครับแปลงนี้ นี่จะเป็นที่ดินทรายนิดนึงครับก็ เนี่ยเป็นแค่หัวงาน ข้างในก็จะสูงครับอ้อย นี่ก็ทำให้รถเหล็กวิ่งเข้าไป พรวนนะครับ เป็นช่องครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยไป น่าจะ 2-3 เดือน โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ ช่วงตัดเดี๋ยวมา ดูกันว่าจะได้สักกี่ตันครับต่อไร่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ